เจ้าบวกท่านเด็ติดไฟแล้วก็เจ้าถามหาพนติดไฟบอกว่าทาัา้งขาวคนนี้แล้วท่านไหนเขาเหตุประตูทั้งคอยดีๆอยู่อยู่ประตูทั้งเขาดีๆอืม พวกไปเบิง้งพวกไปยู่กับเบิ้งเอาแล้วอยู่พวกเขตขุดตีมัง้งทั้งพี่กหลายจะุบพอนั่นปลูกพอหลามปลูกว่าพันหน่วยละสิบกิโลชาวกิโลคนนี่ละอยู่เดินนอกเคี่ยหง่อยู่เยย <c oughs> บื้องนี่ลเร่งชาบ้านก็เล่งปฏิบัติธรรม บ่เร่งกันทีุ่้ทธขอมาวัดหรือผ้าเร่งู้ใดว่วไดอีกข่านนั่งสมาธิใช่บาทกับเมียรอดก็จะ,จะว่าไปวัดนั่นแล้วนั่นด้เมียไ้บาทล้วาขับบานเลยดีตัวไปวัดนั่นได้แล้วนั่นใ,นใ้พอน,นั่นไ้นขับบาน ไปวาดาันกลกครับแล้วเป่นไหนพอนุม,มืออยู่พระเจ้าประสงค์เพื่ทททอทำวัดตะตีซีตัวนี่ี่ายโนมทั้งือดดีของเพคนเพื่คนที่ทำโดนแล้วมันทุกได้เฝ้าได้ทุกท่านทุกลูกวิหลีว่าต้องไม่พึกน,น้ำกันก็นได้แต่ว่าพระเพิ่นว่าบางท่านบางลูกตื่นสายเผ่นว่า แตก่กอนหลวงปู่อยู่อันว่าท่านหลวพ่อสันนี่ท่านอยู่แต่ว่าไป,ปนยางนี้จนตบิาณบ้าจังมากถือกระใส่ว่าได้ <c oughs> ตั้งใส่ตนเองแต่ละท่านแต่ละลูกเตือนตนเองแต่ละคนก็เตือนตนเอง <c oughs> จังเป็นบุญ ตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน,นต้องเตือนตนเองต้องบอกตนเองมิจกักวิธีบ,บอกตนเองกับปัญญาตัวมนีปัญญาตัวมิจกักธรรมะไปสอนตนเองถ้าเรามีทมถ้าไม่มีทมคนอื่นสอนให้ก็ไม่พอใจนั่นตาก็เน้นหนักภาคตนเอง พระบรมของโลชาตเพระบรมอาโชวาทของสมเด็จพระสังฆราชจะมีเตือนแล้วจงให้พยายามดูตนเองห้ามใจตนเองเนยในข้าพรรษาปีนี้เตือนตนเองถูกต้องตัตวคำของกุท้เพราะญาตกดิ กระุงพอจะเลี้ยนเจละลอยสามลอยก่อญยากก่อห้าเนี่ยเจละบพว่าลอยทำอันยากอันดีเนี่ยแต่ก็จะเอาไฟฟ้าไปติดหันติดนี่แล้ว,วกว่าขาไฟเท่าไรเจนีญจะมีกระจายขาไฟอยู่ดีจะใส่เท่าไยเฉพาะเรื่องช่วงงานนี่แหะยังใส่าย เราไว้จะหายใจไว้ไแต่แนวแม่แน่วจำเป็นเอาไว้ใสจําเป็นมันก็เลยจําเป็นทุแแนวพ <c oughs> วกมาปฏิบัติทำเมพุทธิกตั้งกับพยายามอยู่อืมพาท่านเทียงขึ้นจกนอนเห็นหลังหลังคือแอมดีถูกันแอมนอนคืออธิษฐานไว้รอด ไม่นอนไม่ถึงหกทุ่มคนตื่นแล้วไม่นอนอีกนั่นแหละหนึ่งไม่มีสองนอนตะเวนก็ได้แต่นอนตื่นเดียวนนอนตื่นแล้วก็ปวดทางจมกลมดีๆแต่ว่ามันค่าป้าบตกวดินเต้ไปเราบอกตัวดินแก่บหรือไงต้องท่าทางจมกลมได้ แออกมานอกหัวเพราะว่ากังกรรมือขึ้น <c oughs> นันตราย <c oughs> อยู่ภายในขอบเขตนั่นละดีดเดีดประตูดีๆแล้วก็เอาผ่าตะเล่มไปครึ่งทางในอีกอะไรตัวผ่าตะเล่มบอ่กอ่นบวกอยู่ทางในคือจะให้ออากุกไม้ไปปลูกอยู่วันเป็นเดินเป็นเด่นไหม ได้มันว่างหลายเบียร์พักทีเล็กเบี้ยรพักกระเดาคุณเบียรพักกระเดายังปลูกง่ายยังปลูกง่ายง่ามเลว้ววจำามันจกใกได้หลายแหนงพ่อมันขึ้นทวมหัวนี่ไปพิจนาต้นมันดอกเห็นเป็นแหนงขึ้นบัดมันจังว่าสูงพอดสูงไม่แหนงก็ใครได้บัด ที่เปนอุ้มเป็นภูมิกันเดียวขึ้นไปเดียวขึ้นไปก็เล็บที่ได้ถือกลม,มมันหักง่ายมันกรอบต้นไหมันหักแล้วมันขึ้นเป็นแหนงโอ้หงมใงญยตัวต่วนอื่นไก่ขึ้นไปนอนงพวกไผ่ข้างนอนดี <c oughs> พวกพ่อหนึ่งกอนอน ไปคนถวายมาหลายอยู่ก็โพกก็ไปปลูกน้ำใ <c oughs> นแนวอื่นมาก็หลายแล้วล่ะเสานาสนะก็หลายแล้วปลูกต้นพระพุทธเจ้าพ้นไดตทัตรุคือต้นไม้ยังไงเ,เห็นว่าล่ะบีนี่ฝนตกจักเทียแล้วจักเดือนแล้วตั้งแต่ออกพรรษามันตกกว่าสิบเทียไป ย่านฝนย่านฝน <c oughs> ย่านจิเลตเปียงย่านจิเลตเป็นวาครอบงำหัวใจเปียงน,นั่นวพราท่านใครซื้อยาไว้ก้อนนี่เ็นว่าเพราะท่านนี่ฝนก็เห็ดกั้นว้ก้อนนั่นฝนก็เลยบ่ตกวัวเป็นตาญานรอบฝนทุอมือว่าเห็นตังเต่ <c oughs> ช่วงไงไมัหนิว่าเห็นฝนตกสามมือสี่มือติดกันตะกอนสามมือสามขึ้นเก็ดมือเก็ดขึ้นจนคล้วยลมยางบดได้ตัวไปเลี้ยงคล้วยมันหน่อยบ่เลยหาขุดยากไปหางเอางานนี่เป็นตะยานทุกมือหนิว้าเปี่ไกลตกเต็มเดียวใช่ปตลอดกลางเมษาถึงออยังพอท่านตกกับคน มันว่าย่านฝนย่านฝนมันบ่เป็นเขาในกุติบ่เป็นอากาศสบายยะด้อากาศบีบด้มันง่วงอากาศต้นไม้มันสดชื่นเป็นจังเลยจัดรูอยู่โคนต้นไม้ในสังเกตเบื้องพันหงูบ่เคยอยู่ข้างนอกอากาศสดชื่นมันเยน็น ไปไมก่กระดูดเอาไปแน่อันไปแน่ก็เย็นลุ่มโกกไปหายใจเขาก็เต็มปอดตัวเขาไปน็นาหารสักน้อยก็ว่าพัดลมสำหรับที่มันดูดล้มกบมาเอาไปมาเป็นวัดสมหสินเด้นี่ยพัดลมพอดีแอเนี่ใส่แอก็น,น้ามยาแอร์นี่เขาไปสู้ปอดอีกทีบหนึ่มันเป็นอากาศธรรมชาติเด้ เอาตะความางายเลยคนบ้านเฮานัน, <c oughs> นเจ้าก็ไปเห็นหายอยู่กุีนแล้วเอาอายน้าไปผิวผิวมันหายกระจายเข้าไปมันก็บาคือธรรมชาติแล้วเย็นอยู่มันทั้งปอดฝุ่นมันเบเย็นน้ามันก็มาจากสายแนน <c oughs> นั่น ว่ามันมาจากว้าว่มามันน้ำหมอกว่มามันน้ำนี่ยังซ้ำน้ำที่น้ำทอแปบบางทีแมวตายบางที่ยังตายเขาไปชูแปบสัต์ตายโอ้ <c oughs> นั่นแหละคนนอหมักดัดแปลงหลายมันเป็นมีปัญหาปัญหาหลายว่านอเพาะดัดแปลงแน่เลกับมีแต่ดัดตะแปลงรอบลมหายใจเขาอ,ออกมีแต่ดัดแปลง เพราะฉะนั้นเทศการขบภรษาจะดัดจะแปลงจะปุงแตงหลาย <c oughs> ย้อมก็ดัดแปลงห่อนั่นห้อนี่กล้ว <c> ย <oughs> <c oughs> มันก็ปอกเปก็นน่วยเส่บาทพระมูพระเจ้าพระสงฆ์พวกปวดเป็นที่แม่ขาวก็ไปยุ่อ,อ,อังกฤษแลบบ้วหรอไปบินทบาทตักอ,อกน้ําระโย้มตักใส่ไหายสมหมนั่น อะไรพ่อแล้วก็ปิดบาทสิดกระมังตนเองเลย่าพอเอาพ่อฉันเนั่ย <c oughs> นี่ก็จะเสียเวลาแน่เี่ก็จะออกจากพระก็จะไปพุ่นเพราะนั้นต้องสรากก็พระเจ้าพระสงฆ์แน่กับพระมิยังเรก บางมือบางเว้นบางงานอกตอนเนี่ยโนมทั้งไก่อาจสิมนุ่มันบอกไก่หลายก็จะยายามกลับเป็นมาสันวัดหรือยเพราะชาบ้านก็ให้ความรวมมือใส่ตอกอ่อนมัดเอาห่อ็ลออแกแล้ใส่แหลมคัด โยมไปจกของออกจากบ,บาทปักมือโยมมันจะไปเทศว่าโยมวัดสังร่วมตีบาทเทพก็บอ,อกไงนี่เหมือนมือว่าจกเข้าไปอีกมันก็คือกละมั่งนี่ <c oughs> เันเทพมันก็บางงามนี่นะบางงามนี่เทพบาท khả năng thăng luân, mình sẽ nói jốc bát, hoặc đế thái thế bát, có nghĩa là jốc, áo đế, tôi thế kiểu vậy, vướng hay nhôm con, tôm, con nấm, mướn cái con, rồi lại เอาใส่ถังขยะถังกระป้อง,ออก,งก,อก,อก็เป็นเทเอกงยากเอกคนว่านั่นต่างพระละเด้บัดเอาธรรมชาติใส่โดดยังสบายตัว <c oughs> เป็นมาจากไหนใช่เป็นชิ้นเป็นชิ้นไปนเพื่อนจีเดียาเพ็นประสันก็ได้หรอกพระเจ้าระสมก็เคร่งคัดเข้าเห็นว่า พูดโยมยากสอนโยมยากกสอนตอนเองมากงายวะเอาใส่จังหอสองหอปิดบาดอดสันผูไดโจมไหม่พระว่าพ,พ,พระบ่าบินตบาดสุดสายกับกูนั่นบาปกูติดบินไปหยังเิ่นพ่อสันแล้วเ <c oughs> ตือนเจ้าของเหตุตั้งไดเสตีเตือนเหตุตั้งไดเสรีธรนมานิเลส เลาเขานอกก็ปล่อยตามใจแล้วก็กู่แค่นั่นพัดเอาไว้หวงเอาไว้เป็นแนวทา่าก็ว่าเข้าพรรษาเป็นพระไหไปใสคือต้องการในประสงค์ได้บำเพ็ญเต็มทีพระพุทธเจ้ามาจากพระพุทธเจ้ามันไปเที่ยวพุ่นเที่ยวพี่เพ่นพ่านนั่นเป็นกังวลปริโพธ์กังวลทำให้จิตไม่นิ่ง มังวนสิไปหันบางวนสิไปนี่นั่นมีบ่ได้ปฏิปักษ์มังวนโมติไปใส่มาใส่แล้วพบสันเสร็จแล้วก็นำมังโดไปหามือเอื้อนพุนเวลาจาักสโมองเอาตามคำสอนของพระพุทธเจ้าธรรมะเราได้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดชอมใจนั่นเป็นธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมะเราได้เป็นไปเพื่อความรักความโลภมันจว่าความรักความโลภเป็นอะไรนั่นไม่ใช่ทำคําสั่งสอนของพระเจ้าธรรมะเราได้เป็นไปเพื่อปราจากความรักความโลภให้เบื่อนายเข้าสวดเขาว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดเอาที่สวดนี่ไปท่องในใจไม่เที่ยงสัญญางเากิดแล้วแกเก็บตาย ความตายของเรามันเพียงแล้วจี้ก็ไปที่จะได้กล้าหาัน,นพิจาณาบ่อยๆกิจใจกล้าหาันไม่กลัวอยู่ไหนอยู่ได้นพน,นต้นไม้ก็อยู่ได้คนไหนที่กลัวคนไหนที่เกียรติข้างกดทุกขนต้นไม้เตียงห่งเอืดเตียงน่อยไปตั้งไว้หันบ๊ยย่อมขึ้นกุฏินั่น แต่พอถึงตีหนึ่งตีสองบวขึ้นกุฏิขึ้นกุฏินั่งต่อบ่ย้อมนอนนั่นหรือผ่อนมาอีกนอนมาให้เกินหนึ่งครั้งตื่นขึ้นมาแล้วไม่นอนต่อเดินถ้าหายง่วงแก้หายง่วงได้คือเดินเป็นนิสัยแล้วไปไปมามาก็ไม่ง่วงติดๆนั่น ให้พยายามออกต้นหน้าโจงเกเดชหนักภาคปฏิบัติเวลาเข้าวัดก็อย่าได้ยินเสียงให้พยายามตั้งสัจจะเอาไว้เข้าในวัดปีนี้จะไม่พูดเทเด,ดีย้บ่นั่นแหละไปวัดทําบุญถ้ามันต้คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปทําบาปท่องให้มันเข้าใจรู้จักบาปไหมพูดมากสินขาด เตือนตนเองนั่นแหละตนเตือนตนไม่ได้ le, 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 ใครเล่าจะเตืเนอ,อนอพรานอะบโลกาเวเนมวโมโตสาปสันตาปาวาติโลสะาเวนลมาเตปานโด ตะต้องภาวะสัพเพติโยวิวัชานตุสภาโนโภเวณัสสธัมมาเตวันดารายโสจิเตคาโยภาวะอภิวา TÊN LẾT LÀ NẾT CHĂNG VỘT THA PHÁ CHÁ YÊN HỘI CHÁT SỐ KHÁNG PHÁ LÀNG Ờ, quý vị phần không ạ? เหนบ่มีคำถามกับอลหังพร้อมกรรันเลิกกันไปที่นั่ง <Yes. S 1> ของตนเอง